ในสังคม ประชาธิปไตยนะครับ เรามีความพยายามที่จะปฏิบัติต่อกันด้วยหลักความเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อยกเว้นให้กับบางตำแหน่ง ตำแหน่งต่างๆก็มีความไม่เสมอภาคกันนั่นคือยกเว้นให้กับตำแหน่งนะครับ ประมุขของรัฐเป็นตำแหน่งที่ได้รับการยกเว้นจากระบบกฎหมายอย่างยิ่ง มากกว่าตำแหน่งอื่นๆเช่น ประมุขของรัฐจะมีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันไม่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี มีที่พักอาศัย มีพิธีกรรมพิธีการต่างๆมีรถนำขบวน ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรตินี่คือสิ่งที่ระบบมอบความยกเว้นบางอย่างให้กับประมุขของรัฐให้มีมากกว่าคนอื่นให้มีมากกว่าตำแหน่งอื่น พระมหากษัตริย์เป็นตำแหน่งประมุขของรัฐก็ได้รับการยกเว้นเรื่องเหล่านี้เช่นเดียวกัน แต่ในยุคสมัยปัจจุบันในยุคแห่งประชาธิปไตยในยุคแห่งความเสมอภาคเท่าเทียมกันนั้น การยกเว้นต่างๆเหล่านี้จะต้องลดลงเหลือน้อยลงทุกทีทุกที และการยกเว้นนั้นจะต้องมีเหตุมีผลที่ทำให้คนเขายอมรับกันได้การยกเว้นนั้นจะต้องไม่มากจนเกินไปจนยกเว้นให้ทุกสิ่งทุกอย่างจนคนตั้งคำถามว่า ในสุดท้ายที่สุดประเทศประเทศหนึ่งต้องยกเว้นทุกๆอย่างให้กับตำแหน่งนี้เพียงตำแหน่งเดียวอย่างนั้นหรือ ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่ชัดที่สุด จะกล้าพูดไม่กล้าพูดจะแสดงออกตรงไปตรงมาหรือไม่ก็ตาม มันสะท้อนออกให้เห็นครับนั่นคือเรื่องขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ในหลวงองค์ที่แล้ว ก็เคยมีพระราชดำรัสว่า ขบวนเสด็จพระราชดำเนินนั้นจะต้องไม่กระทบกระเทือนต่อความเดือดร้อนของประชาชนมากจนเกินไป ปรากฏว่าประเด็นที่คนปุถุชนคนทั่วไปเห็นได้ชัดที่สุด ว่านี่คือการ ยกเว้นบางอย่างให้กับประมุขของรัฐยกเว้นบางอย่างให้กับพระมหากษัตริย์นั่นก็คือเรื่องขบวนเสด็จนี่แหละครับ เราเห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ปรากฏว่ากำลังจะมีความพยายามเอาเรื่องขบวนเสด็จพระราชดำเนินในวันที่สิบสี่ตุลาคมนั้นมาขยายผลมาขยายผล ถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมา เรื่องมันก็จะลุกลามบานปลายกันไปใหญ่ ผมคิดว่า ไม่ว่า จะยอมรับหรือไม่ยอมรับ จะเห็นด้วยกับที่นักศึกษาพูดหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นมาแล้วครับว่าณเวลานี้ ประเด็นปัญหาเรื่องสถาบันกษัตริย์ กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของปัญหาการเมืองไทยในยุคปัจจุบัน ปัญหาที่ว่าคืออะไรครับนั่นก็คือเราจะจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของสถาบันกษัตริย์ให้อยู่กับประชาธิปไตยให้อยู่กับประชาชนได้อย่างไร นี่คือเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ผมคิดแบบนี้นะครับ ในท้ายที่สุดต้องยอมรับแล้วครับว่านักเรียนนักศึกษาเขายกประเด็นนี้ขึ้นมาอย่างตรงไปตรงมา หลายท่าน ที่ไม่เห็นด้วยกับนักศึกษาไม่พอใจนักศึกษา ท่านกล้าพูดไหมครับว่าชีวิตนี้ ท่านไม่เคยตั้งข้อสังเกต ท่านไม่เคยตั้งคำถามกับประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เลย ท่านไม่เคยฉุกคิดสงสัยเลยว่าเอ๊ะทำไมถึงยกเว้นให้เรื่องนั้นยกเว้นให้เรื่องนี้ ท่านกล้ายอมรับความจริงไหมครับว่าท่านไม่เคยคิดเรื่องนี้ในสมองเลยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเคยคิดทั้งนั้นอยู่ที่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง ในเมื่อนักเรียนนิสิตนักศึกษาเขาใช้ความพยายามความกล้าหาญ กล้าพูดตรงไปตรงมาแบบนี้แล้ว เรื่องมันเดินมาถึงขนาดนี้แล้วเหลือแต่เพียงอย่างเดียวครับคือต้องยอมรับความจริง แล้วสร้างพื้นที่ให้กับการพูดคุย ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เราต้องมีความพยายามช่วยกันครับ ในการเปิดพื้นที่ เปิดพื้นที่ปลอดภัย ในการอภิปรายถกเถียงพูดคุยกันเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างจริงใจและตรงไปตรงมา ทั้งหมดก็เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่กับประชาธิปไตยนั่นเอง เปิดพื้นที่เหล่านี้ขึ้นมาครับแล้วให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนเข้ามาแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะว่าจะหาทางออกเรื่องนี้กันอย่างไร เราจะรักษาประชาธิปไตยพร้อมๆกับรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไปด้วยกันได้อย่างไร มีแต่วิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นครับ ท่านมีลูกหลานของท่านท่านก็รู้ว่าเด็กสมัยนี้ ยิ่งท่านกดยิ่งท่านห้ามยิ่งท่านปราบ เขาก็จะยิ่งลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ทำไมถึงไม่สร้างพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยกับเขา สิ่งที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้มีแต่การราดน้ำมันเข้าไปในกองไฟเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้ววันหนึ่งมันจะเดินทางไปสู่ในจุดที่ไม่มีวันถอยหลังกลับมาได้อีกแล้ว แล้ววันนั้นท่านจะเสียใจว่าทำไมวันที่มีอำนาจถึงไม่จัดการปัญหาเรื่องนี้ทำไมไม่พูดคุยกับนักเรียนนักศึกษาอย่างตรงไปตรงมา ท่านเห็นอยู่แล้วครับว่ายิ่งท่านใช้กฎหมายเข้าปราบเท่าไหร่ก็ไม่จบ ประเทศไทยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้งหลายหนท่านเอากฎหมายเอาอำนาจรัฐเข้าเข่นฆ่าปราบปรามเขาแล้วในท้ายที่สุดเราก็ต้องกลับมาสู่การปรองดอง อยู่ดีแล้วจะทำให้มันเสียหายไปทำไม นี่คือข้อเรียกร้องของผมทั้งห้าประเด็น ณเวลานี้ครับบ้านเมืองของเราอยู่ในช่วงหัวต่อหัวเลี้ยวอย่างสำคัญอย่างยิ่ง ยังพอมีเวลาครับยังพอมีโอกาสที่เราจะแก้ไขได้ ร่วมมือกันครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐ รัฐบาลพรรคการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านพี่น้องประชาชนคนทั่วไป ร่วมมือกันครับหยุดรัฐประหารผ่านการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หยุดระบอบคอสอชอสืบทอดอำนาจ ร่วมกัน ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ร่วมกันปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยเพื่อที่คนไทยทั้งผอง จะได้อยู่ร่วมกันกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่างมีเสรีภาพมีความเสมอภาค มีพลาดรภาพ มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีต่อกันพึ่งพาอาศัยกันฉันมิตรในฐานะคนในชาติเดียวกัน มีแต่หนทางแบบนี้เท่านั้นครับ นี่คือประเทศของคนไทยทุกคน ไม่ใช่ประเทศของใครคนใดคนหนึ่ง ร่วมมือการสร้างประเทศไทยที่มีอนาคต อย่างน้อยๆคนรุ่นก่อนหน้าผมและรุ่นผม ก็อาจจะมีชีวิตกันอีกได้ไม่นาน แต่คนรุ่นหลังจากผมไป เขาจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ไปอีกนาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ออกมาชุมนุม ท่านไม่ต้องไปนั่งสงสัยหรอกครับว่าใครอยู่เบื้องหน้าใครอยู่เบื้องหลัง แต่ที่เขาออกมาชุมนุมเรียกร้องกันถึงขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าไอ้คนรุ่นก่อนผมและคนรุ่นผมเนี่ยส่งสังคมที่แย่แบบนี้ให้กับเขานั่นเอง เขาถึงอยู่ไม่ได้ ไม่มีใครอยากมาลำบากชุมนุมครับไม่มีใครอยากมาเสี่ยงตัวเองที่จะต้องถูกดำเนินคดีครับ แต่ที่เขาตัดสินใจเสี่ยงเรื่องนี้ออกมาเพราะเขาเห็นแล้วว่าปล่อยบ้านเมืองเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เขาจึงต้องการออกมาเรียกร้อง ร่วมกันนะครับเราส่งมอบสังคมที่แย่ให้กับเขาไปแล้วเรายังมีโอกาสร่วมมือกับเขา เพื่อจะสร้างสังคมที่ดีกว่าให้กับประเทศไทยให้กับลูกหลานของเรา เหลือแต่เพียงทางนี้ทางเดียวเท่านั้น การใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงปราบปรามไม่มีวันที่จะหยุดความขัดแย้งในครั้งนี้ได้ ตรงกันข้ามนั่นคือการท่านกำลังจะเอา หม้อเอาฝาหม้อไปปิดในหม้อน้ำที่กำลังเดือดระอุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วคราวนี้จะนำพาไปสู่สถานการณ์ที่ไม่มีใครควบคุมได้เลยครับ ในเมื่อท่านกำลังกุมชะตากรรมประเทศอยู่ส่วนหนึ่งท่านร่วมกำหนดชะตากรรมประเทศได้ท่านจะนำพาบ้านเมืองไปสู่จุดนั้นเพื่ออะไร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเถอะครับ ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโดยทันที ยุติการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมทันที เดินหน้าร่วมกันทำรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยกัน เปิดพื้นที่ปลอดภัยพูดคุยกันเรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ขอบคุณครับ